สวัสดีค่ะ แสงเดือน เกิดวิกุล สาวอุดร in Swiss ค่ะ ยังก็วนเวียนอยู่ในเรื่องของร้านข้าวแกงร้านขายอาหารนะคะ หลังจากเลิกงานแล้วก็ทานข้าวพักผ่อน ฟังหมอลำ วันนี้ก็เงียบๆค่ะ ก่อนที่จะเข้านอน จะมาคุยเรื่องร้านอาหารของตัวเองค่ะ สำหรับร้านอาหารเจ้าพระยานะคะ มีทั้งหมด 4 สาขาค่ะ สาขาที่เห็นอยู่นี้นะคะ คือสาขา JONEN แล้วก็มีสาขาที่มุชเชลเลน เป็นเขตเบรมการ์เดน จังหวัดอาร์เกา ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ แล้วก็มีอีกสาขาหนึ่งนะคะ อยู่ที่สาขา Hausen am Albis เขตซูริกค่ะ แล้วก็ที่สาขาคาม อยู่ในเขตของจังหวัดซูกค่ะ ส่วนที่เห็นอยู่นี้นะคะก็คือสาขา JONEN เนื่องจากว่าค่าเช่ามันแพงค่ะ มีร้านเป็นร้านอาหารนะคะ มีที่นั่งจริงๆมันนั่งได้ 30-40 ที่นั่ง แต่เราจัดสรรให้นั่งได้ประมาณ 14 ที่นั่งค่ะ ค่าเช่านะคะ เป็นร้านอาหารที่เรามาเช่าต่อจากเขา ค่าเช่าเป็นบริเวณในร้านเป็นครัว แล้วก็มีสวนค่ะ มีสวนสำหรับนั่งอีกได้ประมาณ 50 ที่นั่งเลยค่ะ แต่เราก็จะไม่ตั้งโต๊ะเยอะ เราจะตั้งประมาณสำหรับ 16 คนนั่งค่ะ แล้วมันก็จะมีห้องสำหรับให้คนสามารถพักอาศัยได้ มีห้องน้ำ มีที่อาบน้ำนะคะ อีก 2 ห้องค่ะ ค่าเช่าเนี่ย ในการที่มาเช่าร้านอาหารนี้ราคาต่อเดือนก็คือ 2,650 แต่อันนี้ไม่ใช่ค่าเช่าตายตัวนะคะ ยังมีค่าเช่าที่เขาจะคิดเราเป็นอีกรายปีก็คือ เขาเรียกว่าอะไรอะ เหมือนกับค่าน้ำค่าไม่ใช่ค่าน้ำค่าไฟ ค่าน้ำค่าไฟเราก็ต้องจ่ายแยก มันจะเป็นค่าเขาเรียก เหมือนบ้านเราก็จะเป็นนิติบุคคลก็จะมีค่าเช่าส่วนกลางอีกค่ะ ซึ่งปีหนึ่งก็ไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าประเทศสวิตเซอร์แลนด์มันเป็นประเทศที่หนาว จะต้องมีการทำความร้อนด้วยน้ำมันหรือไม่ก็ไฟฟ้าค่ะ จะเหมือนกับ มีการจ่ายค่าเช่า รายเดือน แล้วก็มี มาคิดบิลเราอีกรายปีค่ะ เนื่องจากต้นทุนของร้านอาหารแพง แล้วมันมีห้องอยู่2ห้อง ทาง SAO UDON in SWISS ก็เลย แบ่งให้เขาเช่าค่ะ แบ่งให้เขาเช่า ให้เขาเช่าห้องละ400 ห้องละ400มี2ห้องก็800ก็จะทำให้สามารถ ลดค่าเช่ารายเดือนได้ลงอีกค่ะ แต่ส่วนค่าน้ำค่าไฟอะไรเงี้ย เราก็จ่าย มันไม่ใช่ว่าปล่อยเขาเช่าแล้วได้กำไรนะคะ ปล่อยเขาเช่าเพื่อเป็นการลดต้นทุนของร้านอาหารจาก 2,600 เราให้เขาเช่า 800 ก็จะเหลืออยู่ที่ประมาณ 1,800 อะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าห้องเช่าเนี่ย มันก็ไม่ได้มีคนเช่าตลอดค่ะ เพราะว่ามันเป็นห้องเช่าแบบชั่วคราวสำหรับคนที่เดินทางเข้ามาทำงานในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ อย่างคนเยอรมันเขาจะมาขอเช่า 6 เดือนบ้าง 3 เดือนบ้าง ก็คือรายได้ของเราจากการปล่อยห้องเช่าเนี่ย มันไม่ได้ตลอดค่ะ แต่มันก็ยังดีกว่าที่เราจะปล่อยพื้นที่ให้มันไร้ประโยชน์ค่ะ อีกอย่างหนึ่งคนที่เข้ามาเช่าห้องของเราเนี่ย ก็เหมือนกับว่าเขามีความจำเป็นที่จะต้องมาเช่าค่ะ บางคนเขาก็มาเช่าเอาไว้แค่ ว่าเป็นที่อยู่ ว่าเขามีที่อยู่มีที่ลง เพื่อเขาจะได้ไป anmelden เพื่อที่ได้เขาจะไปแจ้งที่อยู่ให้กับแผนกอำเภอค่ะ ว่าเขามีที่อยู่ในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ก็ถือได้ว่าช่วยๆกันไปค่ะ สำหรับร้านอาหารนะคะ ทาง SAO UDON in SWISS นะ เดือนกุมภานี้ จากที่มีร้าน4สาขาแล้วมันดูแลไม่ไหว กอบกับพนักงาน ไป holiday แล้วก็กลับเมืองไทย มีคนไทยนะคะ2คน เขามีความต้องการที่อยากจะหาร้านไทย แต่เขาไม่พร้อมที่เขา จะเปิดร้านเอง เขาก็เลยมาขอเช่าช่วง เพื่อเป็นการทดลองเปิดร้านอาหารร้านขายข้าวแกงค่ะ มีผู้หญิง2คนหุ้นกันค่ะ หุ้นกันแล้วมาเช่าร้าน เช่าเดือนกุมภาพันธ์ ข้อตกลงก็คือค่าเช่า ไม่รวมค่าน้ำค่าไฟ ตอนนี้เขาก็ถือกุญแจอยู่ จากที่เขาก็มีความหวังว่าการที่เขามาเช่าร้านเรา เขาจะขายดิบขายดีกอบเกยเงินทอง แต่มันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เขาหวังไว้ค่ะ แล้วการทำอะไรนะคะ ไม่ว่าการจะทำกิจการอะไร ถ้าเกิดการร่วมหุ้น ก็จะทำให้เกิดการแตกแยกความคิดเห็นแตกต่าง ก็จะทำให้เกิดปัญหา หากใครที่จะไปทำอะไร แล้วก็ร่วมหุ้นกับใคร ฝากไว้นิดนึงนะคะ คิดให้ดีๆค่ะ เพราะก่อนที่สองคนเนี้ย ผู้หญิงไทยสองคน มาเช่าช่วงร้านอาหารของเจ้าพระยา ยังไม่ถึง1เดือน เขาก็แตกคอกันแล้วค่ะ ซึ่งเป็นที่น่าเสียดายค่ะ คือเราคิดว่าการที่เราเปิดร้านอาหารเนี่ย ร้านเราก็ไปได้ดีนะคะ แต่ว่าเพียงแต่ว่าเรา เหมือนกับว่าพอดีมันเป็นจังหวะหนึ่ง เราก็เลยยอมปล่อยกุญแจให้กับคนอื่น เข้ามาทำอาหารแล้วก็ขายอาหารค่ะ แต่เราก็ไม่คิดว่าปัญหามันจะตามมา คือเราก็คิดว่าคนที่เข้ามารับช่วงร้านต่อเราไปเนี่ย เขาจะทำได้ดีกว่าเราค่ะ แต่มันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดค่ะ ก็คือสิ้นเดือนเนี้ยต้องมาคุยกัน ต้องมาเคลียร์กัน ว่าจะอะไรยังไง แต่ทางคนที่เขามาขอเช่าร้านเรานะคะ เขายืนยันว่าเขาไม่ไปต่อค่ะ เขาไม่ไปต่อเราก็ไม่ว่าค่ะ เราก็ขอร้านเราคืน อย่างน้อยเขาก็ได้มามีประสบการณ์ เหมือนมาเล่นขายของ มาเรียนรู้ว่าการเปิดร้านอาหารเนี่ย มันเป็นยังไง มันมาเห็นตอนที่เราตักขายเนี่ย เบื้องหน้าเบื้องหลัง ก่อนที่มันจะมาเป็นร้านอาหาร ก่อนมันที่จะมาถึงตรงนี้ มันไม่ได้มีแค่การตักขายเท่านั้นค่ะ แต่ยังไงก็ขอขอบคุณคนที่เข้ามาเช่าร้านเรานะคะ ก็เหมือนกับว่าเราได้พักนิดนึง เพราะว่าเราไม่มีพนักงาน จากที่เราทำงานเยอะอยู่แล้ว เราก็ทำงานเพิ่มมากขึ้นค่ะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้เขาค่ะ อย่างน้อย ไม่มีใครแล้วค่ะ ที่จะปล่อยกุญแจร้านให้ใครง่ายๆ แต่ SAO UDON in SWISS ทำได้ เพราะว่ามีหลายสาขา เจ็บนิดเจ็บหน่อยไม่เป็นไรค่ะ พร้อมที่จะสู้แล้วก็แก้ไขค่ะ โอเคค่ะ ในเรื่องของการลดต้นทุน ของค่าเช่าร้านอาหารสาขา JONEN นะคะ ก็คือ แบ่งห้องให้เช่า2ห้องค่ะ จากค่าเช่าราคา 2,600 เราก็ลดมาได้ในราคา 1,800 ค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามรับชม พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ